แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะพวกเราแซ่บพาซ่า
สวัสดีครับ
แซ่บเช็คอินวันนี้นะคะ บอกเลยค่ะ คนที่เป็นสายทุเรียน lover แบบฝนจะต้องฟินแน่นอนค่ะ เพราะว่าวันนี้เรา 3 คนพาคุณผู้ชมมาทานโอมากาเสะทุเรียนครั้งแรกในประเทศไทยค่ะ ในงานเทศกาลคัดเฟรชอิ่มฟรุตที่ศูนย์การค้า M Sphere ย่านสุขุมวิทใกล้กับรถไฟฟ้า BTS พร้อมพงษ์นี่แหละค่ะ
ถือเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่เขาเอาราชาผลไม้อย่างทุเรียนเนี่ยสายพันธุ์อร่อยสายพันธุ์หายากมา create เป็นเมนูโอมากาเสะและวันนี้นะครับเขาจัดเต็มถึง 11 คอร์สด้วยกันในราคา 1,000 นิดๆครับผม
โอ้ยดีงามมากเลยแค่ฟังนะก็ฟินแล้วค่ะ ในงานนี้นอกจากเราจะได้ชิมทุเรียนพรีเมียมจากทุกภูมิภาคของไทยแล้ว ยังมีผลไม้กว่า 30 สายพันธุ์ อาหารขนมแปรรูปจากผลไม้อีกเพียบ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยไหมคะ
ไป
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 ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ค่ะเราอยู่กับคุณสันผู้บริหารกรูเม่มาร์เก็ตเดอะมอลล์กรุ๊ปค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
ผมสวัสดี
สวัสดี
เพราะ
ครับ
ครับ
ว่าก่อนที่เราจะไปชิมโอมากาเสะทุเรียนครั้งแรกในประเทศไทย เราต้องรู้ก่อนถึงที่มาของงานนี้ว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
ก็คือเรามองว่าเรามีทุเรียนที่ดีๆ เป็นพันธุ์หายากโบราณ
ค่ะ
แต่ว่า ลูกค้าไม่ค่อยได้ทาน ก็อยากมาให้ลูกค้าได้ทานนะครับ
ค่ะ
โดยที่แบบเราไม่อยากทานเยอะ ก็อยากลองชิมว่าแต่ละสายพันธุ์เป็นยังไงบ้าง ต้องบอกว่าทุเรียนเนี่ยมีหลายสายพันธุ์มาก เป็นสายพันธุ์โบราณที่เราอาจจะไม่เคยได้ยิน
อืม หาทานยากด้วยเนาะ
หาทานยาก แล้วก็แต่ละสายพันธุ์เนี่ยมีการผสมกัน ไม่ว่าจะเป็นหมอนทอง
ค่ะ
เป็นพวงมณี แล้วก็เป็นพันธุ์หายากที่ปกติไม่ค่อยได้ทาน
อ๋อ
นะครับ
อุ๊ยตื่นเต้น
นอกเหนือจากนั้นก็จะมีของหวาน
ค่ะ
นะครับทำจากผลไม้
แล้วโอมากาเสะทุเรียนเนี่ยมีกี่คอร์สครับผมแล้วก็ราคาเท่าไหร่ครับ
จริงๆโอมากาเสะมีทั้งหมด 11 คอร์สนะครับทั้งทุเรียนแล้วก็รวมถึงทั้งของหวานด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
ราคาเนี่ยก็คือ 1,290
โอ้ราคาดีมากเนาะ
ใช่ครับ
แล้วราคา 1,290 บาทเนี่ยเราจะได้เต็มอิ่มกับทุเรียนนานเท่าไหร่ครับผม
ครับต่อรอบเนี่ย1ชั่วโมงครึ่งนะครับวันหนึ่งมี4รอบนะครับเริ่มตั้งแต่
ค่ะ
11 โมงครึ่งจนถึงทุ่มครับ
โอ้โหจุใจเลยครับผม
ทีนี้อยากทราบว่าต้องจองล่วงหน้าหรือเปล่าคะถ้าจะมาทาน
ต้องจองล่วงหน้าครับก็จองผ่านที่ Hungry Hub ได้หรือว่าดูรายละเอียดได้จากFacebook ของ Gourmet Market Thailand หรือกระทั่ง Line Official ของ Gourmet Market ครับ
วันนี้ขอบคุณมากเลยค่
ขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ะ
ผมขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
และตอนนี้เราอยู่กับคุณณัฐมนผู้บริหารธานาฟรุตค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะคุณณัฐมนต์ค่ะอยากรู้ค่ะว่าโอมากาเสะที่เนี่ยค่ะรวมสายพันธุ์ทุเรียนเอาไว้กี่สายพันธุ์และมีพันธุ์อะไรบ้างคะ
ะ
ประมาณ 10 สายพันธุ์ได้ค่ะ
10
ใช่เพราะว่าเราก็จะมีสายพันธุ์โบราณที่หมุนเวียนไปในแต่ละวัน
ค่ะแล้วแต่คือบางวันอาจจะไม่เหมือนกันแล้วยกตัว่อย่างได้ไหมคะว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้าง
ค่ะ ใช่ไม่ใช ค่ะก็จะมีนะคะนกหยิบนะคะหมอนทองปาละอูนะคะสาลิกาพังงาค่ะมูซังคิงโอฉีหรือว่าพวงมณีนะคะ
ถือว่ารวมตัวท็อปทั้งนั้นเลยนะครับผมความแตกต่างของทุเรียนเนี่ยแต่ละสายพันธุ์เขาต่างกันยังไงเอ่ยเรื่องกลิ่นเรื่องรสชาตินะครับผม
อย่างเช่นหมอนทองก็จะมีความเนื้อเนียนใช่ไหมคะเนื้อเยอะเม็ดน้อยแต่ส่วนพวงมณีเนี่ยอาจจะเป็นรสชาติที่
ครับ
หวานแหลม แล้วก็มีเนื้อไม่มากแต่ว่าเม็ดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนพวกพันธุ์โบราณเนี่ยเราก็ต้องเป็นเน้นทานแบบสุกพอดีรสชาติที่หวานกำลังดี
ซึ่งที่นี่ก็จะรวมเอาไว้หลายๆสายพันธุ์
มาที่เดียวได
ห้ลายหลักพันเลย
หลากหลายสายพันธุ์เลยนั่งอยู่แค่ที่เดียวด้วยไม่ต้องไปไหนเลย
เนี่ยเห็นไหมหลายสายพันธุ์ก็จริงแต่ว่าเราอยากรู้ว่าสายพันธุ์ไหนที่เด่นที่สุดในงานนี้
จะเป็นสาลิกานะคะจากจังหวัดพังงาซึ่งใช่
สาลิกา
เป็นพันธุ์ที่จะปลูกได้ที่จังหวัดพังงาที่เดียว ใช่ที่อำเภอกระโปงนะคะเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้จะเป็นแหล่งแร่แล้วก็แหล่งน้ำพุร้อนธรรมชาติซึ่งตรงนั้นจะมีความอุดมสมบูรณ์ของดินอย่าง
ครับ
ค่ะ
มากแล้วก็จะ
ทำให้รสชาติเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ทำให้ใช่ รสชาติจะแตกต่างจากสายพันธุ์อื่นๆนะคะจะแตกต่างกันมันจะมีความเนียนละมุนแล้วก็ หวานแบบ กลมกล่อมแล้วก็จะมีแค่ช่วงนี้ด้วย
นี่คอร์สทุเรียนโอมากาเสะของเรานะคะมีทั้งหมด11คอร์สใช่ไหมคะแต่ว่าทีนี้อยากรู้ว่าคอร์สพิเศษที่บอกว่ามี3คอร์สมีอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ ค่ะเราจะเริ่มต้นด้วยแนะนำสายพันธุ์ทุเรียนนะคะ6สายพันธุ์แล้วหลังจากนั้นเราจะเป็น ขนมที่ทำมาจากทุเรียนซึ่งอันเนี้ยเรามา รังสรรค์เมนูเพื่อเราอยากจะยกระดับทุเรียนเนี่ยให้กับชาวต่างชาติเนี่ยได้สัมผัสว่าทุเรียนเนี่ยเป็นราชาผลไม้สามารถเขาเนี่ยมีเอกลักษณ์พิเศษทั้งรสทั้งกลิ่นเนี่ยแล้วเราเอามารังสรรค์เป็นขนมทุเรียนต่างๆได้อย่างไรซึ่งก็จะมี เริ่มต้นด้วยครีมชีสเค้กทุเรียนนะคะซึ่งตัวนี้เราก็จะใช้ทุเรียนสายพันธุ์นกหยิบมาผสมด้วย
ค่ะ
ซึ่งมันจะเป็นการเปิดต่อมรับรสของคำต่อๆไปเพราะว่านกหยิบเนี่ยจะเป็นสายพันธุ์ที่ ความมันกับความหวานเนี่ยจะอยู่กึ่งกลางจะไม่หวานไปจะไม่มันไป ค่ะต่อไปก็จะเป็น ตัว mille-feuille ทุเรียน burn fire นะคะอันนี้เราก็เอากิมมิกเนาะเวลาไปกินโอมากาเสะมันจะมีการ
อ๋อ
burn
ครับ
ปลาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเราก็เลยเอามา burn ทุเรียนซึ่งทุเรียนตรงเนี้ยเราใช้เป็นทุเรียนก้านยาว
อ๋อ
ใช่แล้วในซอสทุเรียนก็จะผสมเนื้อก้านยาวด้วยซึ่งไอตัว mille-feuille มันเป็นแป้งที่เราเอานำเข้ามาจากฝรั่งเศสที่เราทำขึ้นมาต่อไปนะคะก็จะเป็นมูสข้าวเหนียวทุเรียนซึ่งอันเนี้ยต้องขอบอกก่อนว่าเป็นได้แรงบันดาลใจมาจากข้าวเหนียวทุเรียนเราก็เลยเปลี่ยนไอตัวน้ำกะทิทุเรียนนะคะมาเป็นมูส
อ๋อ อ๋อ
ครับ
เพื่อให้ลูกค้าได้แปลกใหม่นะแล้วก็ใช้ ตัวเนื้อทุเรียนพวงมณีเนี่ยผสมลงไปในตัวข้าวเหนียวทุเรียนเพราะว่าตัวพวงมณีเนี่ยจะเป็นรสชาติที่หวานหวานค่อนข้างแหลมก็เลยเชฟก็เลยแนะนำว่าต้องเอาเข้ามากับตัวมูสข้าวเหนียวทุเรียนตัวนี้ ได้คือได้ทานทุกเมนูมีทุเรียนผสมทุก
โอ้
เมนูเลยเป็นการยกระดับมาก
น่าลองมากเลยครับเพราะทุกเมนูก็คือรังสรรค์มาจากเชฟแล้วก็คิดค้นมาแล้วว่าแต่ละเมนูควรจะจับคู่กับทุเรียนอะไร
ๆใช่ ใช่ใช่
เนี่ยแต่ถามนิดนึงคนที่ไม่ชอบทุเรียนเนี่ยเขามาแล้วเขาจะแบบว่ากลิ่นแรงไหมวันนี้อยากเห็นแบบป๊อปปี้ก็ไม่มากับเรา
<laughs> ก็คือทุเรียนที่เรานำมาทำอะค่ะจะเป็นทุเรียนที่กลิ่น มันไม่ได้แรงอยู่แล้วแต่ว่าโอเคมันก็จะมีส่วนบางพันธุ์บางชนิดที่มันต้องมีกลิ่นของทุเรียนของเขาเนาะเพราะว่ามันต้องทานที่ในเนื้อที่สุกพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันไม่ได้รบกวนแน่นอนเชิญ
ใครที่แบบว่าอาจจะแบบเอ๊ะไม่เคยไม่ชอบกินทุเรียนสักเท่าไหร่อาจจะให้ลองเปิดใจมาลองกินโอมากาเสะ
ใช่
เนาะ
ทุเรียนอาจจะกลายเป็นชอบเลยก็ได้
ครับ
ลองกันเข้ามานะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับผม
ทุเรียนตัวแรกนะครับจะเป็นนกจิบนะครับตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์โบราณนะครับเหมาะสำหรับคนที่เริ่มแรกในการทานทุเรียนจะมีความมันหอมหวานเล็กน้อยกลิ่นที่ค่อนข้างเบาบางครับ
โอ้โฮตอนนี้นะคะคือทุเรียนอยู่ตรงหน้าเราแล้วแล้วคือมันหอมมากๆเลยอยากรู้แล้วค่ะว่าทุเรียนแต่ละสายพันธุ์เนี่ยรสชาติมันจะแตกต่างกันขนาดไหนงั้นเรามาชิมกันเลย่ดีกว่าเนาะ
ใช
ครับผม
มาค่ะจัดเลยค่ะ
นี่อันแรกเลยค่ะ
อืม
โอ้ย
ดีมากเลยอันเนี้ย เปิดคอร์สแรกก็แบบฟินแล้วอ่ะคุณผู้ชมค่ะคอร์สแรกนะคะที่เรากินไปก็คือฟินแล้วเนาะอันนี้คือทุเรียนพันนกหยิบนะคะส่งตรงจากอุตรดิตถ์เลยค่ะทุเรียนพันธุ์นี้มีเนื้อเยอะค่ะแห้งละเอียดแล้วก็จะมีเส้นใยนุ่มๆพอประมาณค่ะสีของเขาจะสีเหลืองนวลๆกลิ่นเนี่ยอ่อนมากรสหวานปนมันกำลังดี
อืม
อร่อยมากค่ะ
คำที่สองนี้ นะคะเป็นทุเรียนหมอนทองป่าละอูค่ะจากประจวบนะคะซึ่งเป็นทุเรียน GI ด้วยค่ะที่พวกเราเนี่ยไปเช็คอินกันมาถึงที่สวนแล้วบอกเลยว่าคือมันหอมมากเลยแล้วก็เนื้อเขาจะมีสีเหลืองนวลๆนะคะเนื้อหนาแล้วก็เนียนละเอียดกลิ่นอ่อนนะคะรสชาติมันแบบหวานมันอร่อยมากๆเลยค่ะ
โอ้โห แค่ 2 คอร์สก็ฟินจะแย่อยู่แล้วครับ เหลืออีกตั้ง 9 คอร์สเนี่ยทุกคน เดี๋ยวพักสักครู่นะครับ ช่วงหน้าเดี๋ยวเรากลับมาฟินกันต่อ แต่ช่วงหน้านะครับ เชฟเขาบอกว่าเซอร์ไพรส์แน่นอน พักสักครู่ครับ
แซ่บ พลาซ่า
มาต่อกันที่คำที่ 3 ครับกับทุเรียนสาลิกาจากจังหวัดพังงาเขาเป็นทุเรียนพื้นเมืองมีถิ่นกำเนิดที่อำเภอกะปงแหล่งแร่และเป็นแหล่งน้ำพุร้อนธรรมชาติครับส่วนเนื้อทุเรียนเขาจะมีสีเหลืองทองครับเนื้อแน่นรสชาติเนี่ยหวานมันครับ
นี่ค่ะมาฟินกันต่อนะคะกับคำที่4นะคะเป็นทุเรียนโอฉีจากจังหวัดจันทบุรีค่ะเป็นทุเรียนพันธุ์หายากด้วยมาชิมกันเลยดีกว่าค่ะ
มาต่อกันคำที่ 5 ครับกับทุเรียนมูซังคิงจากจังหวัดจันทบุรีครับผมไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลยนะทุกคน แต่เขาเป็นราชาทุเรียนของมาเลเซียครับบ้านเราเนี่ยปลูกกันแค่ที่จันทบุรีเดี๋ยวเรามาชิมกันไหมครับ
ชิมเลยค่ะ ไม่เคยกินทุเรียนแบบนี้นี่คือครั้งแรกในชีวิตอร่อยนะแต่ว่าแปลกเพราะว่าเขาจะมีรสชาติที่มันก่อนเลยแล้วก็ตรงปลายนี้เนี่ยเราจะเจอกับความขม
นิดนึงเนาะ
แต่มันเป็นความขมที่อร่อยอะ ส่วนคำที่ 6 ค่ะทุเรียนจิ๋วน้องใหม่มาแรง คือทุเรียนพวงมณีนี่เลยนะคะจากจันทบุรีค่ะอันนี้เนื้อเขาจะมีสีเหลืองนวลเห็นไหมคะเนื้อเนี่ยละเอียดรสชาติเนี่ยหวานอร่อยมากอยากให้ทุกคนชิมเลยลองดูค่ะ
มาต่อกันที่คำที่ 7 ครับกับชีสเค้กทุเรียนซึ่งเชฟเขาใช้ทุเรียนนกหยิบนะครับผมกลิ่นเขาหอมกำลังดีเหมาะสำหรับคนที่อยากเริ่มทานทุเรียนมาชิมกันครับผม
ส่วนเมนูนี้นะคะคือ mille-feuille ทุเรียน burn ไฟค่ะเป็นแป้งพายกรอบซ้อนทับกันหลายชั้นเลยนะคะเชฟเขาบอกด้วยนะคะว่าเขาใช้เนยสดจากฝรั่งเศสกับเนื้อทุเรียนหมอนทองภูเขาไฟค่ะแล้วก็เอาไป burn ไฟทำให้มันมีกลิ่นแล้วก็รสชาติที่แบบเฉพาะตัวมากๆเลยล่ะค่ะมาชิมกันนี่ ว้าว
ทานทุเรียนหลายคอร์สแล้วมาดับร้อนกันด้วยมังคุดกันหน่อยครับกับคำนี้เลยมังคุดลิ้นจี่ซอเบคอร์สนี้เชฟเขาคัดเลือกใช้เฉพาะเนื้อมังคุดเกรดส่งออกเท่านั้นนำมาทำให้เป็นเกล็ดน้ำแข็งรสชาติจะเปรี้ยวอมหวานทานแล้วแบบสดชื่นมากเลยครับทุกคน
มาต่อกันที่มูสข้าวเหนียวทุเรียนค่ะ เห็นไหมคะชั้นล่างเนี่ยเขาจะเป็นข้าวเหนียวมูนใบเตยค่ะ สลับชั้นด้วยนี่เลยครีมทุเรียนพวงมณี แล้วก็ชั้นต่อไปนะคะ จะมี crumble เล็กน้อย top มาด้วยทุเรียนพวงมณี ชิ้นแบบว่าโตๆฟูๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่ไหวแล้วอยากลองแล้ว เรามาเริ่มกันเลยค่ะ
เริ่มเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ปิดท้ายด้วยคอร์สที่ 11 นะคะ เป็นทุเรียนทองคำค่ะโหเซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นทุเรียนหมอนทองศรีสะเกษทั้งภูเอามาแปะทองคำเปลว ที่เป็น food grade ค่ะ 99.99% ทานได้แน่นอน มาชิมกันเลยดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไง
ครับมาครับฝน ปากทอง โอ้โห วันนี้อร่อยฟินทุกคอร์สเลยครับผม เป็นครั้งแรกของผมเลยนะ ที่ได้ลองทุเรียนหลากหลายสายพันธุ์พร้อมกันซะขนาดนี้ ยิ่งบางสายพันธุ์นะครับ ไม่เคยได้ยินชื่อที่ไหนมาก่อนเลยครับผม ใครเป็นทุเรียน lover นะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดกับ 11 คอร์ส กับเวลา 1 ชั่วโมงครึ่ง แล้วก็ราคาเนี่ย 1,000 นิดๆเองครับ
ใครที่อยากฟินกับโอมากาเสะทุเรียนแบบพวกเรานะคะ ตามมาได้เลยค่ะที่งานเทศกาลคัดเฟรชอิ่มฟรุตนะคะตั้งแต่วันที่
ค่ะ
7 ถึง 23 มิถุนายนนี้ค่ะ ที่ M Market ชั้น G M Sphere นะคะ เขาเปิดวันละ 4 รอบ รอบแรก 11 โมงครึ่ง รอบสุดท้าย 6 โมงเย็นนะคะ
ค่ะ ส่วนการเดินทางนะคะ บอกเลยว่าสะดวกสบายมากๆ จะขับรถมาจอดที่นี่ก็ได้ หรือว่าจะนั่ง BTS ก็ได้นะคะ ลงสถานีพร้อมพงษ์ค่ะ และงานนี้นะคะไม่ได้มีแค่ทุเรียน
ครับ
ยังมีผลไม้แบบพรีเมียมค่ะ อีกกว่า 30 สายพันธุ์
โอ้
บอกเลยว่าคนชอบทานผลไม้นะ ต้องกดไลค์แน่นอน ครั้งหน้านะคะ เราจะพาไปเช็คอินที่ไหนรอติดตามชม วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แซ่บพลาซ่า